กราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ มื้อนี้เราก็มาพบกับดอกฝ้ายลาว พอดีมื้อนี้อยู่เมืองไซเนาะกำลังที่จะเดินทางไปตลาดเนาะตลาดอยู่เมืองไซเนาะเดี๋ยวเรา สิพาท่านผู้ชมไปรับชมบรรยากาศ ตอนเช้าตลาดเอ่อ น้องแมงดาเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศ ว่าจะเป็นอะไรเนาะเพราะว่าก็บ่เคยมาตลาดตอนเช้าน้องแมงดาจักเทื่อเนาะอันนี้จะเป็นเทื่อทำอิฐ ส่วนหลายก็จะมาแต่ตอนขายแรงเนาะ อ่ะ นี่ ท่านผู้ชม มันก็จะมีอ่าชาวบ้านที่เพิ่นน่ะ มา ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะเดี๋ยว เราไปอัน ดาวน์รถกัน คือตอนนี้ก็จะเป็น อ่าตลาดน้องแมงดาเนาะ อืม โอ้สบายดีบ่เฒ่าค่ายหยังนี่ ไม่ไม่หยังนี่ ฮะไม่ปิงติ อ๋อมาค่ายไม่ปิงเนาะ <laughs> บ่เฒ่าเพิ่นจะมาค่ายไม่ปิงเนาะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ รอบๆ ตอนเช้าเนาะ เดี๋ยวเราจะเลาะเบิ่งก่อนเนาะ ว่าเพิ่นขายหยังแด่เนาะ ไปโซนนี้ดีกว่า อืม โซนนี้จะเป็นโซนอ่าขายซีนเนาะท่านผู้ชม มันจะเป็นซีนหมูนะ โอ้ ซีนหมูสองข้างฝั่งทางเลยนี่ อันนี้จะเป็นเอ่อเส้นข้าวปุ้น ข้าวเปียกเนาะ อันนี้จะเป็นเส้นเฝอ อืม เนาะ อ่ะ เอาเดี๋ยว ภายในตลาด ก่อน อืมอันนี้จะเป็นเต้าหู้ เต้าเจี้ยว ผักกะหล่ำพวกนี้ก็ส่วนหลายก็จะมาจากอ่าจีนเนาะท่านผู้ชม มาจากจีนจากไทยเนาะเป็นมักเล่น ประเภทนี้เนาะ ก็แปลคือกันว่าเป็นหยังคืออั่น คนลาวเพิ่นจะบ่ค่อย นิยมปลูก แบบเป็นสินค้าแล้วก็มาขายเนาะ แต่ว่ายังนำสินค้าจากอ่า ต่างประเทศ เข้ามาอยู่เนาะเป็นจีนเป็นไทยเนาะ แต่ก็ นี่ ท่านผู้ชม อืมจะเป็นนอคมเนาะ <coughs> นี่ จะเป็นปลาในปลาเคิง จะเป็นประเภทสัตว์ป่าเนาะนี่ โอ้ ปลาไม่อย่างไหนแม่
ปะนัง
ปลานั่งเนาะ ปลาน้ำคลองวะนี่
เออ
โอ้ เป็นปลาน้ำคลองเนาะนี่ นี่จะเป็นแหนโอ้นี่จะเป็นโอนพี่น้อง นี่จะเป็นหางเพิงหางต่อเนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งย่างพาท่านผู้ชมเบิ่ง รอบๆนะสไลด์พวกนี้จะเป็นน้ำจิ้มแจ่ว อ่าแจ่วบองหลวงพระบางเนาะส้มปลา นั่งยำเนาะ จะเป็นแบบอาหารแบบลาวๆเนาะ ก็จะมีอ่า นี่ท่านผู้ชม ขายตอกไม้ เวลามัดหั่นมัดนี่เนาะมักปีหัวสิไข่ข่า ตองอืม
นี่นะใส่ห้าสิบจ้ะ
อันนี้จะเป็นโซนอ่าค่ายผักสดเนาะ เดี๋ยวมื้อนึงเราพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอ่า ค่ายอาหารสุกว่าจะมีหยังแด่เนาะ แต่ว่าตอนตอนนี้ก็ ก็ถือว่าเวลาก็ เจ็ดโมงปลายเนาะแต่ว่าคนก็เริ่ม <laughs> บ่ค่อยมีแล้วเนาะส่วนหลายเพิ่นจะมาแต่ตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งโซนนี้ก่อน แต่ส่วนหลายก็จะเป็นอ่าค่ายเนื้อเนาะเนื้อสัตว์งัวควายซี้นควายเนาะ อืม บัดนี้ซี้นควายโลเท่าใด ควายบ่นี่ อืมโลเท่าใดจ๊ะ เก้าสิบพันเนาะท่านผู้ชม นี่ อันนี้จะเป็น ปลานิล เนาะจะเป็นโซนค่ายปลาเนาะท่านผู้ชม บรรยากาศ เอ่อรอบๆของตลาดหนองแมงดานะ อ่ะเอาไปหาเบิ่งอัน โอ้ตลาดนี่เป็นตลาดใหญ่นะพี่น้อง ก็ถือว่าใหญ่สมควรเนาะ อยู่เมืองไซ <coughs> บ่ได้มีโอกาส อ่ามา จักเทื่อเนาะ นี่ โซนนี้จะเป็นโซนอ่า ค่ายเกี่ยวกับอ่า ของพื้นบ้านบ้านๆเนาะอันนี้เป็นเป็นไม่อย่างนี้ยาหม้อวะเออยานางเนาะ แกงสะนอเนาะ เนี่ย โอ้ เป็นเขียดพี่น้อง อืมมัดจะนี่แหล้วเนาะ ส่วนแรกก็จะโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่อ่า คืออ่า ข้าพเจ้าว่านะมันจะเป็นโซนเกี่ยวกับ เป็นของพื้นบ้านเนาะที่โอ้อันนี้ ขอ ของพื้นบ้านที่เพิ่น โอ้ปลาหยังปลาข้อวะ
กลาง
ปลากังเนาะโอ้ ของพื้นบ้านที่ชาวบ้านเพิ่นปลูกแล้วก็เอามาขายเนาะแต่โซนทางในท่านจะเป็นโซนที่แบบนำจากสินค้าจากอ่า ไทยหรือว่า จีนเนาะเข้ามาขายนี่จะเป็นของพื้นบ้านที่อันเพิ่นเก็บ ตาม นี่แบบ ตามให้ตามส่วนเนาะพี่น้อง อืม เนี่ย ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ โอ้ห้อย มะกอก <laughs> สบายดีแม่เฒ่า ขายยังเนาะ โอ้ผักหาดเนาะ เลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ อ่าอีกมุมหนึ่งเนาะ โอ้แต่ว่าท่านผู้ชม บอนค่ายซีนนี่ไล่อีลี่เนาะ เป็นอาหารค่ายซีนเนาะมันจะไล่กว่า หมู่เลยไล่กว่าปกติเลยเนาะ นี่ท่านผู้ชมเบิ่งส่วนหลายก็จะเป็นสินค้า มาแต่ไทยหมดเนาะสินค้ามาแต่ไทยหมดกับจีนเนาะ เวียดนามก็บ่ค่อยไล่ปานใดเนาะบ่ค่อยมีเนาะเวียดนามเนาะ อ่ะ ไข่ไข่ นี่ แล้วก็จะเป็นอาหารซีน เดี๋ยวเราไปเบิ่งอ่า เพิ่นขายของกินสุกเนาะว่าจะมีหยังแด่เนาะ โอ้แต่ว่าเส้นข้าวเปียกเส้นเฝอนี่หลายเลยพี่น้อง อืม โอ้นี่ จะเป็นอาอาหารทะเลเนาะปลาหมึก อันนี้ปลาหมึกตัวปลาหมึกโนดเนาะ อืมกุ้ง ปลาทู นี่ โซนนี้จะเป็นโซน ขายของกินสุก อันนี้แม่นไม่อย่างแม่นี่ รับสินควายเนาะ อืม เดี๋ยวเบิ่งก่อนท่านผู้ชม ว่าสิมีมีหยัง อันนี้เจ้าหยดว่ายเนาะ โดยอันนี้อันเท่าไหร่อะ สิบพันป่ะ เอาอันนี้ อันนี้เป็นชิ้นส้มบ่นี่
ไม่แหละ
อืมอันเท่าไหร่สิบพัน
สิบห้าสิบห้า
สิบห้าป่ะ จะได้เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้เท่าไหร่
อันนี้ตอนเช้าอันนี้สิบห้าสิบพัน
โอ้เอาเอาเนี่ย เอาอันเดียว แล้วก็ ตัวนี้ด้วย
อันสิบห้า
โอเค ไข่โพโลเนาะ
สิบพัน
ไข่โพโลหกสิบพัน
เขา
โอเค
เขาเก่าได้เขา
เข้าก็เอาเจ้า เอา เอาสิบพัน นะท่านผู้ชม เอาแกงจืดเท่าได เราท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้เขาก็ได้มาเบิ่งบรรยากาศ ตลาดตอนเช้าของน้องแมงดาเนาะ โอ้ อันนี้จะเป็นข้าวซอยเนาะ นี่ท่านผู้ชม โดย โอ้อันนี้จะเป็นน้ำว่านเนาะ
สิบห้าพัน
น้ำว่าน ข้าวต้ม อันนี้มะขอปะอ้อมแล้วแล้วอ้อมแล้วเนาะ
อ้อมแล้ว
อืมเท่าไหร่ก็จะ
สิบพัน
คงสิบพันเนาะอ๋อโอเคอันน้อยอันน้อยนี่วะห้าพัน เดี๋ยวเราเบิ่งไปก่อนเนาะท่านผู้ชม อืม <laughs> มีข้าวผัดบ่อ่าเท่าไหร่จ้ะ ห้าพัน
หกพัน
หกพันบ่เลยเลยเอาเอาทุ่งหนึ่งจ้ะเอาอันหนึ่ง เนาะ ตอนนี้เขาก็ได้มา ซื้อข้าวผัดให้ น้องสาวหน่อยเนาะ อันเอาเอาออกจากทุ่งยางหันก็ได้อาซานานี่เลย <laughs> เลยมันจะเป็นขี้เยื่อแล้วล่ะ เลย
บางคนเนี่ยมักซื้อ
<laughs> เนาะ จะให้ท่านผู้ชมมาชมทางด้านนี้อีกเติมเนาะ ก็จะมีไม่ยังเนาะ เป็นไข่นอน โอ้นี่ ข้าวจีอัน ปลาปลาเนาะของละสูงเนาะ บ่มีบ่อนจี้นะ <laughs> นี่จะเป็นอ่าเครื่อง บดดีเอาอันสไลด์ตัวน้อยให้ได้ กับอ่า <coughs> อันหนึงเท่าไหร่จ๊ะ โดย นี่อู้ท่านผู้ชม อันไหนจะเป็น เป็นนู่ว่ายปะ
หอกคุณว่า
โอ้เป็นหอกกับนู่ว่ายเนาะ อู้ มีงูอีก <laughs> อืม นี่เนาะท่านผู้ชม ภาพบรรยากาศยามเช้า ของตลาดน้องแมงดา เมืองไซแขวงอุดมไซนะ เนี่ย บรรยากาศ อ่ะนี่ เราก็ได้ซื้อ ของกินแล้วก็สไลด์ รวมไปทั้งหมดก็ เจ็ดสิบปลายพันเนาะท่านผู้ชม เจ็ดสิบปลายพัน ถึก ก็ถือว่าแพงเนาะคันถ้าซ้ำนี่ได้เจ็ดสิบปลายพันกับแสนกีบเนาะ ท่านผู้ชม แต่คือว่าแล้วนะ เรท เอ่อ ค่าเงินกีบของลาวอ่อนเนาะก็เลยส่วนหลายเป็นสินค้านำเข้าจาก ต่างประเทศเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเป็นภายในตลาด มันวัตถุดิบที่มาเฮ็ดมันก็จะแพง ก็เลยเฮ็ดให้อ่าพ่อค้าแม่ค้าชาวขายเนาะก็เลยขึ้นราคาไปตาม วัตถุดิบที่แพงขึ้นเนาะ ท่านผู้ชม แต่ยอมรับว่าช่วงนี้นี่ ค่าเงินกีบนี่อ่อนหลาย อ่อนหลายจน แต่เงินบาทกับเงินหยวนเงินดอลลาร์พวกนี้จะแข็งค่าเนาะเฮ็ดให้อ่าสินค้าในลาวแพงขึ้น เนาะท่านผู้ชมอ่าดอกฝ้ายลาวก็ได้พาท่านผู้ชมไปรับชมบรรยากาศ ตลาด อ่าตอนเช้าของ ถ้าท่านผู้ชมเนาะ ได้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเพื่อ เป็นกำลังใจใน อ่าให้แก่ดอกฝ้ายลาวได้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อท่านผู้ชมเอามาฮอดนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สบายดีแล้วก็ขอบใจ ที่รับชมและติดตามเด้อเอาขอบใจ